ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີ້ ມື້ນີ້สาวอาสิไปอันนั้นเนาะพี่น้องไปหาหมู่ซึ่งเฮาบ่ได้เห็นกันหมู่สนิทตั้งแต่เรียนมัธยมพุ่นเด้พี่น้องซึ่งเฮาบ่ได้เห็นกันเป็นเวลา3ปีเนาะพี่น้อง <laughs> แบบว่าลนเติบหั้นนะพี่น้องตั้งแต่สาวอาจบม.7ไปก็บ่ได้เห็นกันเลยเนาะ บัดนี้หมู่ก็เลยให้ไปเล่นนำเนาะพี่น้องเพิ่นให้เฮาไปเล่นนำแต่ดนๆแล้วเฮาก็บ่ได้ไปจักเทื่อ แบบเพิ่นให้ไปตั้งแต่เพิ่นออกลูกพุ่นเด้พี่น้องเพราะว่าหมู่สาวอาหั้นไล่ลูกแล้วเนาะพี่น้องซึ่งไล่แพนเป็นคนไทยเนาะพี่น้องลูกก็ลูกครึ่งไทยลาวหั้นนะพี่น้อง แพนหรือว่าผัวนั่นเองเนาะพี่น้อง <laughs> ได้ผัวเป็นคนไทยบัดนี้แล้วก็มาออกลูกอยู่บ้านแล้วก็ให้สาวอาหั้นไปเล่นนำแต่ว่าสาวอายังบ่ได้ไปจักเทื่อเนาะนี่เฮาก็สิไปบัดนี้มื้อนี้ก็เป็นมื้อแบบคล้ายมื้อคล้ายวันเกิดหมู่อีกเนาะพี่น้อง เป็นมื้อวันเกิดของหมู่สาวอาอีกสาวอาก็เลยแบบว่าสิไปเล่นนำเลยแล้วก็สิซื้อเค้กไปให้เลยเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันเกิดของเพิ่น ไปกับสาวปาแล้วก็เฮาสิไปคลินิกดึงแขวเลยเด้อพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนหมู่หรือว่าอยู่ร้านเค้กพู้นแหละพี่น้อง ไป เฮามาซื้อเค้กนะพี่น้องเอาก่อนนั้นเด้อเอาก่อนข้างใน ไปปากเซอีกแล้ว
สบายดีน้อง
<laughs> มาซื้อเค้กให้หมู่เนาะพี่น้อง เฮาบ่ได้เห็นกันเฮิงอีกอย่างก็ ถึกมื้อวันเกิดเพิ่นแหน่ก็ได้ซื้อเค้กมาให้เพิ่นไปให้เพิ่นเป่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย สวยมาก เอ้าตัวนี้มันคือแบบเป็นแบบนี้
เอาทำไมที่แบบ
อยู่ในก็ราคา75คือกันบ่
ไม่
เออเอาตัวไหนซะ
เปลี่ยนเอาสีเขียว
มันเปลือกมันแตกเด้ <laughs> เพิ่นอยากได้งามๆ
เค้กยายซื้อมายังจนละลายแล้วมันหอนได้นึกว่าจะเซฟเนาะ
<laughs> ละลายเลย
ละลายแต่ละลายบ่ได้แต่มันเอียงลงหน่อยหนึง จนหายเจ้าก็ได้ตั้งใจเฮ็ด
เออตัวนี้โอเค
ให้มึงเมา เสียงใจดิ
เสี่ยวปู เดี๋ยวแก ยังก็ <laughs> ตัวหยอ <laughs> หยอจาก
H H H B D
HBD แล้วก็เสี่ยวปูบัด ตัวหยอ <laughs> ย่อมาจาก Happy Birthday เสี่ยวปูหมู่เฮาซื้อปูเนาะพี่น้อง สวยงาม
ยังไงนั่นค่ะ
เอาออกนะปะ แมลงเหมา
ไอ้ว่ามันมาติดไว้เขาไปเลยจะได้เนาะ
ได้จังหวะอันนะค่อยๆเด้อมันสิบ่งามบ่อยากให้มันตำหนิเนาะพี่น้องโอ้ยบ่มือสั่น เห็นคนมือมันสั่นเว้ย ป่ะพี่น้องเดี๋ยวเราไปเพาะกันอยู่เฮือนหมู่เฮาซะนะ อยู่ว่าเขียวเกิน โอ้ยพี่น้องตอนนี้เฮาฮอดเฮือนหมู่เฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้วันเกิดหมู่นะ <laughs> Happy Birthday ครบรอบ22ปีพี่น้องเอ้ย
มันมีก็ไฟอีกแล้ว
ได้เค้กมาฝากแล้ว
สุขสันต์วันเกิดได้เชียวเด้อ
ใจเด้อ
ดีใจอยู่วะ ดีใจอยู่วะเสี่ยวมาหา
ก็ดีใจเลยเฮ้ย
สุขสันต์วันเกิด
ใจเด้อแม่อาเด้อ
น่าหนาเนาะ พี่น้องนี่ก็คือลูกหมู่เฮาเนาะ พ่อเป็นคนไทย เป็นยังเคยบ่มีคนรู้จักเบิ่ง พ่อเป็นคนจังหวัดยังนี่ปู ลูกตอน
กาฬสินธุ์
พ่อเป็นคนกาฬสินธุ์เนาะพี่น้อง
ปกไว้แน่ปกไว้แน่อายเพิ่น
ปกไฟเนี่ยดุจะหน่อยยูทูบเบอร์แบน <laughs> ยูทูบแบน ลาไปเอากระไฟเหมือนไป
ขับไปเมื่อไหร่เนี่ย ขันอยากกินเค้กเนี่ย
แม่ปูกินได้อีบ่ฮักก็ออกตะกำกินได้อีบ่ปู พ่อให้กินอยู่บ่
แต่
พ่อให้กินอยู่บ่แม่
แจ็คเซลเลย
สิบ่ไหลว่าเนาะเค้กซื่อๆมันสิเป็นหยัง
โอ้เป็นยังเหรออัน
เด่นร้อนไหนละร้อนเด่น
เค้กมันเป็นขนมปัง
มุมมันดีบ่ได้ปะ
เออ
มุมดี
ขนมปัง
มันแจกแล้ว
ขนมปังพิเศษ
นี่ได้แล้วได้แล้ว
ฉันมันเกิดด้วยเสียง
ใจเด้อ
เอานั้นเอาอันนั้นเอาอัน
โอ้ยได้เค้กเลยเว้ย
เอาน้ำมาจับมาดอก
มากูมายังซะ
มาดอกซื้อมาหาโคมันเรือไปเลย
เซอร์ไฟยังมาบอกตัวว่าสิมามื้ออื่นใส่หน่อเทียน
สื่อ300,000มาขายแสน
เดี๋ยวเทียนนี่เทียนนี่
เอาเลย
เอ้ย
แจก ผม 300,000
มาเล่นกับหมู่พี่น้องเอ้ย3 ปีเนาะเฮาบ่ได้พอกันเนาะ
ไปจ้านะไฟเหมาะบอกมาเหมาะ
3 ปีบ่
3ตัวแต่จบม.7 พุ่น
เหมาะนะมันจะมาซ้ำอีกหนึ่งคนเอา
พอเลยแต่มากินตำบักหุ่งนะพี่น้องยังบ่จื้อเอ้ยยังบ่ลืมอยู่พอเลยมากินปลาแดกตำบักหุ่ง
ซ้ำ เหมาะนะไม่เอาว่า
มานอนมากินตำหุ่งน้ำมานอน
มานอนคือกัน
300,000เราจะขายแสน
โอ้ยลมกับบ่จักเลย
เราจะมันจะดอกบัว
พัดลมกระเป๋าทิพย์เด้อ
เขาก็ยังจะไปดาวเอาอยู่
เสี่ยว เห็นบอกกูเขียนงานมางานเสี่ยวกู
คือเป็นแต่แสบแท้
เป็นแต่แสบวะ เป็นแต่แสบเขาดู
คือเป็นแต่แสบแท้แม่เอ้
เดี๋ยวนะ
ย
เอ้ยบักนั่นบักบัก
ไป อ่านเป็น
แล้วอ่านเป็นเซยน่ะล่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายจ้ะวะ
ใช่
เอ๊ะ
เป็นยังเหรอ
มองแต่การแต่งตัวดีเสือผู้ชายเยอะ
เอาผมสัตว์เนาะ
ผมสั่นจะได้เอ้ยเฮาหลาย
แต่บ่ได้บ่แต่งเลย
โอ้ยบ่ได้
เฮ้ว่าหลง
เป่าทิพย์ซะเนาะเสี่ยว มาพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
นี่หัวปาก
เอาเป่าเป่าเว้ย อธิษฐานกันจังเป่า
เป่าทิพย์
มันดม้
ได้แล วเด้อขอบใจเด้
อ่ะ เอาปลาซื้อร้านกิน
อ
เมืองสิอุ่มลูกเช้าก่อน อุ่มไหลวะปู
ได้เห็นเป็นหยัง
อุ่มเป็นอยังไม่ละข่อย
เออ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 
โอ้โอ้ เจ้ากระลุ้นน้ำข่อยน้อยสักบาโอ้หายเด้อหายเด้ออุ่มจะได้นี่ยังจะสิบะ
เออแต่สันแหละ
เห็นปะ
สอบไหวเด้อเจ้าเด้อ
ดูคนไทยได้นี่พี่น้องพอเป็นคนไทยนะ
สอบไหวเด้อสาวอา
พอเป็นอีหยังเกาะกาฬสินธุ์เนาะ
แต่ละสิ
อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
ลูกสอ ดกาฬสินธุ์แม่เป็นคนปงสาร
กินนะ
โอ้มาหายมาหายมาหาย ปูสิหายแล้ว
เจ้าก็สอบมาดิ
มา
อ่ะ
เท่าอนาคตเลย
เห็ดบ่เป็น
หาไหลสมใบตี เพิ่งมาได้สีเอา ป้าเขาอีสมแม่งเฮิงเนาะบ่ได้ขอเนาะ
กูแห้งเฮงแต่ว่า
มันเป็น
แม่ พี่น้องมาซื้อทุเรียนอีกนะติดใจ ซื้อไปกินซื้อหรอกไม่ได้ซื้อไปเมื่อฝากคอยเฮาซื้ออะไรเฮาอะไรซื้อซุ้งในร้านเพิ่นเลย บางอย่างนี่เฮามาแต่แบะเฮือนหมู่เนาะพี่น้องก็เลยมาซื้อ ของไก่ยิงแขวแล้วก็มาซื้อทุเรียนไปกินติดใจ เอาอันหนึ่ง อ่ะ เราไปซื้อบ่
พี่เหรอ
บ่ปิดก็ได้ จะเอาอยู่บ่ คันเอามาไปจังแม่ซื้อไปซื้อมาฝากอีแม่
เออมา
มาจะแม่ซื้อเดี๋ยวพาแบะ มีบ่30,000บ่มีเงินหน่อย
มีแต่ใบ50
เออไป50เลย มาจังแม่ซื้อเดี๋ยวสิพาแม่ พี่น้องของหมัก กินสำไรกับบ่มีวันอิ่มบ่มีวันเบื่อ
แค่กินก็หอมแล้ว
ทั้งที่พี่ไส้ซื้อให้เฮากินอีกได้เนาะพี่น้องตอนนั้นแต่ว่า อยากอีก ขอบใจเด้
ใจละลายขอบใจคือกันที่มาอุดหนุน
อ ของแสบเสื่องไป
ต้องแสบเสียงใหม่อีก
ป้าพี่น้องตัวนี้350,000
มีน้ำมาซื้อไหม
แน่พี่น้องตัวนี้350,000อุ้ยเป็นตาแสบค่ะแต่ว่าเขาซื้อเป็นหน่วยค่ะปอกเอาหลายๆกว่า ไป ตอนนี้เฮาก็ฮอดคลินิกแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวซาอากับสปาก็สิไปให้หมอแบบเข่งเคลให้ก่อนแล้วก็สิ ไปย่างตลาดหน่อยหนึงเนาะพี่น้อง ดื้อเลยนะนะสิขึ้นเลยเด้อ
หวานหนึ่ง
พี่น้องตอนนี้เฮาฮอดห้าน เฮามากินแวะกินข้าวเนาะ สะอาสิมากินทุเรียนโซ อยากแล้วได้สาวฟ้าอยาก โอ้ยหอม อืม อืม
โฆษณาเหรอ
อืม อืม ส่ำขึ้นสวรรค์ เอาไหม ตัวนี้ได้ <laughs> หางมัน
เอาไปขอสูเอง
เบี้ยวไหม ดูไง ใช้พี่น้องเบิ่งตอนจะกิน ครั้งแรกของปีนะคะ
ครั้งแรกของเฟย์
ครั้งแรกของปีพี่น้อง อืม อืมแซ่บ มันสุกแดดเพราะว่ามันหวานไปนะ
เอาไปเข้าตู้เย็นคือสิสดชื่น
มันมีตู้เย็นให้เขา
อยากบ้านบ๊ายบาย
กูว่ามันสุกแดดเนาะก็เลยบ่อยากหวานปานใดนิ่มๆพี่น้องเราใช้มันสุกแดด บ่เป็นหยังบ่ปลากินตำส้มกับทะเล
เป็นยัง
กับปลากา กับบางอิหยังเกาะ
ทุเรียน
ทุเรียน มาเด้อพี่น้อง นี่แหละอาหารตอนทั้งตอนเช้าทั้งตอนเพล ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหนึ่งมื้อ บ่ถึงหนึ่งมื้อเนาะหากะมา <laughs> แซ่บเผ็ดดี สาวอาก็บ่ได้มาปากเซตลอดดอกพี่น้องเพราะว่า แม่สาวเมื่อเบิดแล้วเนาะค่ะเบิ่งพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พากันเลยมาสองเทื่อนี้มาตอนนั้นก็มาซื้อทุเรียนแล้วก็มารอบนี้มาดึงแขวมาเวียกแหน่แล้วก็มาเล่นกับหมู่แหน่ หมู่เฮาก็ได้ผัวคนไทยเนาะพี่น้อง ผัวเพิ่นเป็นคนกาฬสินธุ์ ไปทำงานอยู่ไทยแล้วก็ไปพบฮักกันอยู่พุ่นอยู่ไทย แล้วก็ได้ลูกนำกันคนหนึ่ง
เคยยินว่าไปคุก
ไปไสก็
ไปคุก
<laughs> ไปคุกไปทำงานแล้วก็ได้ผัวเลย น้องปลาก็มักอยู่ดอกผู้บ่าวไทย คนแถวบ้านเฮาส่วนหลายก็ได้ผัวไทยหลายเนาะ ได้แฟนเป็นคนไทยแบบ หลายเนาะหลายเติบเนาะ ส่วนหลายพี่น้องคนแถวบ้านสาวอาสิได้แฟนหรือว่าได้ผัวเป็นคนไทยหลายเติบอยู่ เด้อพี่น้องกินตำส้ม ปลากินบ่ตำตีนไก่
อยากกิน
ตำส้มอยู่ลาวค่ะเพิ่นสิมีน้ำซุปนำพี่น้อง แล้วก็มีทุเรียนนำ ตำอาหารแซ่บๆพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศแดดเกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เราก็พาน้องปลามาแวะตลาดเนาะพี่น้อง ออกเมื่อเลยพี่น้อง มาแวะตลาดโอ้ยตอนนี้เราก็มาพาน้องปลามาแวะตลาดเนาะพี่น้องแล้วก็สิออกเมื่อ เราก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บ๊ายบาย